นกเงือกหัวแรด เป็นนกเงือกที่มีขนาดใหญ่ ตัวเมียมีขนาดลำตัวเล็กกว่าตัวผู้เล็กน้อย ท้องและหางมีสีขาว และมีแถบสีดำ นอกนั้นคล้ายคลึงกันมาก ขนบนปีก และตัวสีดำ ไม่มีขนปกคลุมใต้ปีก นกเงือกหัวแรดหงอนที่หัวจะงงงอ ซึ่งจะมีลักษณะที่แตกต่างจาก นกเงือกชนิดอื่นๆ นกเงือกหัวแรด จะพบมากในมาเลเซียและตอนใต้ของประเทศไทย ซึ่งเป็นนกที่ใกล้จะสูญพันธุ์มากแล้ว ในถิ่นอื่นของประเทศไทยไม่ได้พบเลยนอกจากทางใต้เท่านั้น นกชนิดนี้ ชอบอาศัยอยู่ในป่าดงดิบ และทำรังอยู่ในโพรงไม้ อาหารของสัตว์เหล่านี้ก็คือพวกงู จิ้งเหลน กิ้งก่า ผลไม้ต่างๆที่อยู่ในป่า แต่ที่ชอบมากที่สุดน่าจะเป็นลูกไทรซะมากกว่า นี่ก็กำลังจะกินลูกไทรเลย สบายใจเฉิบเลย สบายสบายเลยละ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ